สามวันค่ะ ถ้าภายในสามวัน ดิฉันยังไม่ได้เซ็นสัญญากับคุณ ดิฉันขออนุญาตไปหาเจ้าอื่นแทนคุณนะคะ
ครับ ทำไมผมต้องขอโทษคุณด้วย ก็ในเมื่อที่นี่มันเป็นที่ของผม
อ๋อ ที่ของคุณ แสดงว่าคุณคงเป็นคุณศุภกานต์เจ้าของบริษัทนี้ใช่ไหมคะ
อ่ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวผมก็เหลือยี่สิบบาทเนี่ยครับ ผมให้เป็นค่ารถแล้วกันนะครับผมต้องรีบไปแล้วครับ นี่บริษัทขาดทุนมาตลอดระยะเวลาหกเดือนเลยเหรอวะเนี่ย แล้วแบบนี้มันจะไม่เจ๊งเหรอวะ สวัสดีครับคุณมานพ อะไรนะครับ ไม่ได้นะครับคุณมานพ จะยกเลิกการส่งไม่ได้นะครับ
คือลูกชายฉันเพิ่งตกลงคบกับลูกสาวเจ้าของบริษัทขนส่ง ฉันเลยต้องใช้บริการของว่าที่พ่อตาของลูกชายฉัน ฉันต้องขอโทษด้วยนะ สวัสดี
เอาเอาเอาคุณมานพคุณมานพ โอ้ย งานขนส่งชิ้นสุดท้ายในมือก็โดนแคนไปอีก เอ้ยรู้งี้ทำสัญญาไว้ก่อนก็ดีอะ โอ้ย คุณเดินของคุณยังไงให้มาชนคนอื่นเขาเนี่ย
นี่ คุณมากกว่าไหมคะ ที่มัวแต่ก้มหน้าเล่นโทรศัพท์แล้วก็ไม่มองทางแล้วก็มาชนฉันนะคะ
จะบอกว่าผมผิดว่างั้น
ไม่รู้ตัวไหมล่ะคะ ถ้ารู้ตัวเนี่ยก็พูดออกมาสิคะ
พูดอะไร
<laughs> คำว่าขอโทษไงคะ
ทำไมผมต้องขอโทษคุณด้วย ก็ในเมื่อที่นี่มันเป็นที่ของผม
อ๋อ ที่ของคุณ แสดงว่าคุณคงเป็นคุณศุภกานต์เจ้าของบริษัทนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ หล่อๆแบบนี้มีคนเดียวเท่านั้นแหละครับ ว่าแต่คุณเป็นใครไม่ทราบครับ มาทำอะไรในที่ของผมครับผม
<laughs> ดิฉันชื่อปรางค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์ปลากระป๋องที่กำลังจะมาใช้บริการขนส่งบริษัทของคุณไงคะ
เออ คุณคือคุณปราง เจ้าของแบรนด์ปลากระป๋องชื่อดังนั่นเหรอครับ
<laughs> ใช่ค่ะ พ่อคุณสุดหล่อ
เชิญเชิญครับเชิญด้านในเลยครับ เออ คือผมต้องขอโทษ ที่เมื่อกี้ผมทำเรื่องเสียมารยาทคุณปรางไปนะครับ คือว่า ช่วงนี้ผมมีแต่เรื่องเครียดๆให้คิดนะครับ
อืม คงไม่นิดมั้งคะ พอดีว่าดิฉันได้ยินมาค่ะว่าตอนเนี้ยบริษัทของคุณกำลังจะเจ๊ง อุ้ย <laughs> ขอโทษค่ะที่พูดตรงไปนิดนึง
ไม่เป็นไรครับ สรุปคือคุณปรางจะให้ผมจัดส่งปลากระป๋องให้คุณปรางใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่า คุณต้องลดค่าขนส่งให้ฉัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อะไรนะครับ จะให้ผมลดค่าจัดส่งให้ตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหรอครับ มันเป็นไปไม่ได้เหรอครับคุณปราง
คือจริงๆแล้วเนี่ยดิฉันก็ไม่ได้อยากจะขอลดหรอกนะคะ แต่พอดีว่าเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะ ฉันโดนเจ้าของบริษัทเนี้ยเสียมารยาทใส่อะค่ะ ดิฉันก็เลยอยากจะได้โปรโมชั่นเป็นค่าทำขวัญนิดนึงอะค่ะ
เออมันคือ
แล้วนี่ก็คงเป็นโอกาสสุดท้ายของคุณแล้วนะคะ ที่จะรักษาบริษัทนี้ไว้ได้อะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่รับข้อเสนอของฉันเนี่ยดิฉันว่า คุณคงจะต้องเสียบริษัทนี้ไปแน่นอนเลยค่ะ
เอาเป็นว่า ผมขอทบทวนเรื่องรายละเอียดที่คุณส่งให้มาให้ผมก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปครับ
สามวันค่ะ ถ้าภายในสามวัน ดิฉันยังไม่ได้เซ็นสัญญากับคุณ ดิฉันขออนุญาตไปหาเจ้าอื่นแทนคุณนะคะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นดิฉันขอตัวนะคะ
นี่มันก็สามวันแล้วเนี่ย
สามวันค่ะ ถ้าภายในสามวัน ดิฉันยังไม่ได้เซ็นสัญญากับคุณ ดิฉันขออนุญาตไปหาเจ้าอื่นแทนคุณนะคะ
ครับ เอาวะ เฮ้ย มันคนนี่ โถ่เว้ย คุณครับ คุณ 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 คุณครับ คุณ คุณ คุณครับ คุณครับ เป็นไงบ้างครับ เป็นไรครับเนี่ย
เอ้ย
ไหวไหมครับอึ๊บ
เอ้ย เอ้ย คือเมื่อกี้ไม่รู้อะมีใครเอาอะไรมาตีผมข้างหลังไม่รู้
ใครทำอะไรคุณครับเนี่ย
อันนี้มือถือกระเป๋าตังค์หายหมดเลยอ่ะเอ้ยไปไหนหมดแล้ว
โดนโจรปล้นเปล่าครับเนี่ย
เอ้ย
เออแล้ว
สงสัยอ่ะ
ลุงลุงโทรแจ้งตำรวจหรือยังครับ
เออลุงจะเอาที่ไหนโทรมันเอาไปหมดเลยอ่ะ
เออแล้วลุงเป็นใครมาจากไหนครับเนี่ย
เออ คือลุงอ่ะเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศอ่ะแล้วก็ลุงมาแวะหาเพื่อนตรงนี้เท่านั้นเองเราจะเดินไปซื้อของตรงเนี้ยแล้วอยู่ๆอะไรไม่รู้มันตีข้างหลังลุงก็สลบไปเนี่ย
เอางี้นะครับ
โอ้ย
ลุงจะไปที่ไหนครับเดี๋ยวผมแวะไปส่งให้ได้นะครับ
เออ ลุงจะกลับบ้านน่ะที่เสนานิคมเนี่ย
โอ้โห คนละทางเลยอะ เออผมต้องรีบไปแล้วครับลุง
เออ
งั้นเอางี้ครับ อ่ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวผมก็เหลือยี่สิบบาทเนี่ยครับลุง ผมให้เป็นค่ารถแล้วกันนะครับผมต้องรีบไปแล้วครับ
เออ เออเออพ่อหนุ่ม เออ เออ จะพอกลับถึงบ้านไหมวะเนี่ย เอา ไปซะละ เอาวะ ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะ อย่างนี้ก็ยังมีติดกระเป๋าวะเอาวะเดินไปหาอะไรข้างหน้าแล้วกัน
มาแล้วครับคุณปางคุณปางครับผมผมผมมาแล้วครับ
คุณมาสายสองนาทีค่ะ เวลาที่ฉันมีให้คุณน่ะหมดแล้ว
ฮะเอาคุณปางเดี๋ยวสิครับคุณปางเดี๋ยวผมมาสายแค่สองนาทีเองนะครับ
นี่คุณ คุณรู้ไหมคะว่าสองนาทีสำหรับฉันเนี่ยมันสร้างเงินได้หลายแสนเลยนะคะ ฉันขอตัวละ
เออคุณปางเดี๋ยวครับ ผมขอร้องนะครับให้โอกาสผมเถอะนะ ผมต้องการงานนี้จริงๆครับถ้าบริษัทผมไม่ได้งานนี้บริษัทผมเจ๊งแน่ครับ
โอกาสสุดท้ายเนี่ยฉันให้คุณไปแล้วค่ะแต่คุณน่ะไม่คว้ามันไว้เอง ฉันเสียใจด้วยนะคะ
เออคุณปางครับ
ใครอ่ะ คุณพ่อ
คุณคุณลุง
คุณนั่นเอง
รู้จักกันด้วยเหรอคะ
ก็คนนี้แหละ ที่ช่วยพ่อไว้ตอนที่พ่อโดนโจรปล้น
ฮะ คุณพ่อโดนโจรปล้น
อืม
เออแล้วแล้วมันเอาอะไรไปบ้างคะคุณพ่อ
หมดเลย ยกเว้นเสื้อผ้าเนี่ยที่มันเอาไปไม่ได้ เออว่าแต่คุณมาทำอะไรที่บริษัทผมเนี่ย
อ๋อคือผมมานี่ครับ
เออ คนคนนี้ เขาคือคุณศุภกานต์ค่ะ เป็นเจ้าของบริษัทขนส่งที่กำลังจะเจ๊งอะค่ะ ซึ่งปรางก็ได้ให้โอกาสสุดท้ายกับเขาในการทำงานร่วมกับเราไปแล้วค่ะแต่ว่าเขาไม่คว้าโอกาสนั้นไว้เพราะว่าเขามาสายเกินเวลาที่ปรางกำหนด
งั้นเหรอ คุณศุภกานต์ครับ ยังไงผมขอบคุณคุณนะครับที่ช่วยเหลือผมในวันนี้ และผมก็ขอแสดงความยินดีด้วย
เออยินดียินดีเรื่องอะไรครับ
นั่นสิคะคุณพ่อนี่คุณพ่อเพ้ออะไรอยู่คะเนี่ยยินดีเรื่องอะไรคะ
ก็ ยินดีที่เราจะได้ร่วมงานกันไง
ฮะ อะไรนะคะ
แกหยุดพูดไปได้ละ คือ คนคนนี้ที่ช่วยเหลือพ่อไว้แกเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นพ่อจะตอบแทนเขาด้วยงานขนส่งบริการตลอดไป
ฮะ จริงจริงเหรอครับ โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณจริงๆครับ
ยังไงขอแสดงความดีใจด้วยนะ และก็ขอบคุณอีกครั้งสำหรับเงินยี่สิบบาทที่คุณให้ผมในวันนี้
ไม่เป็นไรเลยครับ ถือว่าคุ้มครับ อ๋อ ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะครับขอบคุณมากจริงๆครับขอบคุณครับ
แล้วเจอกันนะ
ครับผม
นี่ลูก พ่อฝากดูแลคนนี้ด้วย
ค่ะ